ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างก็คือตัวนี้เป็นชุดจ่ายน้ำมันสำหรับถังน้ำมัน สองร้อย ลิตรมิเตอร์ดิจิตอลนะคะ ความละเอียดจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไส้กรองน้ำมันตัวนี้ก็จะทำการดักจับตะกอนนะคะที่อยู่ภายในน้ำมันนะคะ สวัสดีค่ะ ทัดพาวเพื่อรู้ใจคนใช้น้ำมันนะคะ วันนี้เมย์ก็จะมาแนะนำตัวชุดจ่ายน้ำมัน PT-K หกร้อย นะคะ ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างก็คือตัวนี้เป็นชุดจ่ายน้ำมันสำหรับถังน้ำมัน สองร้อย ลิตรค่ะ ตัวอุปกรณ์ก็จะมี หนึ่ง สายไส้ลวดนะคะ สายไส้ลวดตัวนี้เราก็จะมีฟุตวาล์วด้านล่างแถมไปให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีไส้กรองน้ำมันค่ะ แม่ปั๊มนะคะ แล้วก็ตัวเป็นมิเตอร์ มิเตอร์ดิจิตอลนะคะ ความละเอียดจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็จะมีไส้กรองน้ำและสายน้ำมันพร้อมหัวจ่ายค่ะ วิธีการใช้งานของตัวนี้นะคะ ก็คือตัวนี้เป็นสายดูดน้ำมันเราจะหย่อนลงไปในถัง เมื่อเราหย่อนสายลงไปในถังเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวแม่ปั๊มเราก็ต้องเปิดเปิดแม่ปั๊มนะคะ เสร็จแล้ว น้ำมันก็จะถูกดูดผ่านสายไส้ลวดตัวนี้นะคะ ผ่านไส้กรองน้ำมันตัวนี้ก็จะทำการดักจับตะกอนนะคะ ที่อยู่ภายในน้ำมันนะคะ เสร็จแล้วก็ผ่านตัวแม่ปั๊มค่ะ พอผ่านตัวแม่ปั๊มตัวนี้ flow rate จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหก ลิตรต่อนาทีนะคะ เมื่อผ่านตัวแม่ปั๊มเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาวัดปริมาณน้ำมันที่เราใช้ไปนะคะ โดยผ่านมิเตอร์ เค หกร้อย ค่ะ ความละเอียดจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อผ่านมิเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะผ่านไส้กรองน้ำอีกหนึ่งชั้นค่ะ ตัวนี้จะดักจับน้ำที่อยู่ในน้ำมันอีกทีนะคะ เพื่อให้ได้น้ำมันที่สะอาดก่อนที่จะเข้ารถค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสายสายจ่ายสายจ่ายน้ำมันขนาด สามทับสี่ นิ้ว ความยาวอยู่ที่ สี่ เมตรนะคะ พร้อมมือจ่ายอัตโนมัติตัวนี้ค่ะ สามารถล็อกได้ตัวนี้นะคะ ตรงปลายหัวจ่ายจะมีเซ็นเซอร์อัตโนมัติค่ะ เมื่อน้ำมันมาโดนตรงเซ็นเซอร์นะคะ ตัวนี้หัวจ่ายจะตัดเองอัตโนมัติค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นการใช้งานคร่าวๆเกี่ยวกับชุดจ่ายน้ำมันสำหรับถังน้ำมัน สองร้อย ลิตรนะคะ เพื่อสะดวกกับการใช้งานของลูกค้าค่ะ เนื่องจากมีรถเข็นนะคะ ช่วยในการทำงานให้ได้สะดวกขึ้นนะคะ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องยกถังในระยะไกลค่ะ สามารถใช้งานได้เลย
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher.